ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆพอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวรู้สึกสบาย ต้องผ่อนคลาย ต้องสบายสบาย อย่าไปตั้งใจเกินไปนะจ๊ะ ต้องผ่อนคลาย ต้องสบายสบาย หลับตาพอดีพอดีนะจ๊ะ เหมือนปลือตานิดนิด พอสบายสบาย นะครับปรับท่านั่งให้ถูกส่วนนะจ๊ะ อย่ามองข้ามไปในทุกๆครั้งที่ เรา นั่งเจริญสมาธิภาวนา ใจจะได้รวมได้ง่ายจะได้ไม่เสียเวลานะจ๊ะ พอเราทำเป็นแล้วแค่หลับตาเนี่ยมัน จะพอดีของมันเอง คือตัวมันจะโล่งโปร่งเบาสบายไปเลย แต่ถ้าเรายังไม่คล่องยังไม่ชำนาญ เราจะมองข้าม สิ่งเหล่านั้นไม่ได้ตั้งแต่ปิดเปลือกตา ปรับร่างกายท่านั่งผ่อนคลาย เรามองข้ามไม่ได้เลย แล้วก็ค่อยๆรวมใจ ไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆ นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานี่นะจ๊ะ เหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ ถ้าเราฝึกบ่อยๆมันก็จะไม่มีภาพอื่นหรือความคิดอื่นเลย จะนิ่งนุ่ม ไปที่ตรงนั้นเลย แล้วก็จะโล่งว่าง ใจก็จะเคลื่อนไปสู่ภายใน ในกลางที่โล่งๆว่างๆเหมือนกลางอวกาศอย่างนั้น เหมือนเราหลุดจากกายหยาบตัวหายไปเนี่ย และใจมันจะสบาย ใจจะใสใส ฝึกหยุดแรกนี้ให้ชำนาญ ให้ใจหยุดในหยุดนิ่งในนิ่ง นุ่มๆเบาๆสบาย ความสว่างมันก็จะเกิดขึ้น เดี๋ยวดวงก็ผุดขึ้นมา ใส บริสุทธิ์ ขึ้นมาเองเลย เมื่อใจเราเกลี้ยงไม่ติดอะไรเลย ใจจะนิ่งนุ่ม อย่างสบายสบายกลางดวงใสใส พอถูกส่วน ทำถูกต้องแล้วเดี๋ยวถูกส่วนเองนะจ๊ะ ก็จะขยาย อาการเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในก็เกิดขึ้นเอง เป็นไปตามธรรมชาติ เราก็จะคุ้นเคยกับเส้นทางสายกลาง ภายในเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นช่องทางที่สำคัญ ที่สุดสำหรับชีวิตของเราทีเดียว ที่จะทำให้เราหลุดพ้น จากความทุกข์ทั้งปวงได้ พระเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็หยุดใจอย่างนี้แหละ นิ่งไปเรื่อยๆ เข้าไปสู่ภายใน แล้วเราฝึกใหม่ๆก็ต้อง หยุดในหยุดนิ่งในนิ่ง นุ่มๆเบาๆสบายๆ นิ่งกันไปเรื่อยๆเมื่อใจไม่ติดอะไรเลยเนี่ย ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรเลย นิ่งๆจะติดอยู่ในกลาง พอเราทำได้คล่องชำนาญแล้วเดี๋ยวก็ ใจมันก็ผ่านดวงผ่านกายได้ ไปเอง อย่างสบายสบาย มันฝึกตรงนี้นะจ๊ะให้คล่องหยุดแรกได้ให้ชำนาญทีเดียว ทำซ้ำซ้ำซ้ำ ส่วนใครที่คุ้นเคย กับกายต่างๆหรือดวงธรรมต่างๆภายในแล้วเนี่ย แล้วก็แตะใจไปเบาๆ ถ้าทำช้าๆชัดๆนิ่งๆนุ่มๆนานๆช้าๆชัดๆจะชัดเองเนี่ย ชัดละใส สว่าง ต้องฝึกซ้ำๆฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวก็ผ่านไปได้ถึง18กายมันผ่านไปได้เอง ผ่าน6ดวงกาย อย่างช้าๆชัดๆ เนี่ยฝึกอย่างนี้ให้ได้ทุกวันเลย ลูกทุกคนมีบารมีที่จะทำตรงนี้ได้ แม้ เรายัง ต้องทำมาหากินทำมาค้าขาย ทำมาสร้างบารมีก็ตาม ถ้าเราให้โอกาสตัวเองทุกวันแล้วก็ทำได้ อย่างน้อยเห็นดวงใสองค์พระใสๆ ถ้าจะศึกษาวิชาธรรมกายต้อง ให้คล่อง ทั้ง6ดวงกาย18กาย ทำซ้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 ำช้าช้าชัดชัด จนกระทั่งเร็วขึ้นไปเรื่อยๆ ลองแตะใจไปเบาๆนะจ๊ะ ส่วนใครมาใหม่จะประคองใจด้วย บริกรรม ภาวนาสัมมาอรหังไปด้วยก็ได้ ก็ประคองใจไปอย่างสบายๆ ใครเข้าถึงองค์พระแล้วก็นิ่งในกลาง องค์พระไปเรื่อยๆเห็นองค์พระในองค์พระเข้าไปเรื่อยๆอย่างเบาๆสบายๆดูไปไม่มีที่สิ้นสุดเลย นิ่งไปเรื่อย นุ่มๆนานๆ ลูกพระลูกเณรที่จะไปเป็นเนื้อนาบุญ ให้ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็โปรยกลีบกุหลาบ ก็ต้อง หยุดนิ่งให้ดีนะลูกนะต้อง ให้ใจนิ่งๆนุ่มๆ ให้ใจใสๆ ให้ใจของเราละเอียด ไม่ว่าจะโล่งโปร่งเบาสบาย เห็นดวงใสๆเปลือองค์พระใสๆนะจ๊ะ ตั้งนิ่งๆนุ่มๆ แม้ข้างนอกเคลื่อนไหว ข้างในเราต้องหยุดนิ่ง การเดินในคราวนี้จึงจะเดินแบบเนื้อนาบุญ แล้วก็จะได้เป็นประวัติศาสตร์ชีวิตอันงดงาม ในเพศสมณะของเราในเพศบรรพชิตของเรา ซึ่งก็จะเป็นต้นบุญต้นแบบ ให้ผู้มีบุญที่จะมาภายหลัง เราก็จะมีส่วนในภารกิจในการ กอบกู้พระพุทธศาสนา ให้กลับมา เฟื่องฟูเหมือนย้อนยุคพุทธกาลได้ ส่วนลูกๆสาธุชนทั้งหลายญาติโยม ที่จะทำหน้าที่โปรยกลีบกุหลาบ เราก็ต้องทำในส่วนของเรา ให้ใจใสๆเพื่อเป็นทางมาแห่งบุญใหญ่ของเรา ที่เราได้ยกย่องพระรัตนตรัย ยกย่อง เทิดทูนสายโลหิตแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การให้ความเคารพในพระรัตนตรัยนี้เนี่ย มันก็จะมีอานิสงส์ใหญ่ ให้เราได้รับการยกย่อง เทิดทูนเชิดชู ในทุกหนทุกแห่ง ทั้งในมนุษย์แล้วก็ในเทวโลก หนทางแห่งการสร้างบารมีของเราเนี่ยจะราบรื่น ประดุจเส้นทางที่ ปูลาดไปด้วยกลีบกุหลาบอย่างนั้นแหละ ใจของเราจะใสจะละเอียด จะได้เกิดในตระกูลที่สูงส่ง ในแต่ละยุคแต่ละสมัย ที่ชาวโลกเขายกย่อง ให้เป็นตระกูลที่สูงส่ง เมื่อเราได้กล่าวคำภาษาทุกการ เสียงของเราก็จะไพเราะ จะมีชื่อเสียงกิตติศัพท์โด่งดังกระจายกระจายไป ในทุกหนทุกแห่ง อุปกรณ์ในการเปล่งเสียงไม่ว่าปากฟันลิ้นอะไรต่างๆเหล่านั้น ก็จะสวยงาม เสียงก็จะไพเราะ พูดจา ก็ใครก็จะเป็นที่รักชื่นชมทุกคนทุกแห่ง ใครก็อยากจะตั้งใจฟังเราพูด เพราะฉะนั้นอานิสงส์แห่งการเปล่งสาธุการนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆการให้ความเคารพในพระรัตนตรัยก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ทีเดียว เมื่อจิตของเราปราณีต กายของเราก็ปราณีตด้วย ทิพยสมบัติก็ปราณีต จะเกิดในยุคไหนภพภูมิใดก็แล้วแต่ จะปราณีตในทุกหนทุกแห่ง ส่วนลูกพระลูกเณรก็จะได้บรรลุมรรคผลนิพพาน อย่างง่ายๆสะดวกสบาย เหมือนเส้นทางที่ เราเดินไป บนกลีบกุหลาบอย่างนั้นแหละ ถ้าหากเราเดินบำเพ็ญสมณธรรมไปอย่างนั้น ทำตัวของเราให้เหมาะสม กับการเป็นเนื้อนาบุญ เป็นสายโลหิตแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพุทธบุตร ลูกเณรกระเทือขาวหล่อกองสมณะ ก็จะได้รับความ เคารพ ในทุกคนทุกแห่ง เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาของมนุษย์เทวดาทั้งหลาย ชาวสวรรค์ทั้งหลายก็จะโจจันกัน แล้วก็ จะมา ร่วมกันโปรยกลีบกุหลาบอันเป็นทิพย์ เมื่อใจลูกพระลูกเณรเนี่ยเป็น แหล่งแห่งเนื้อนาบุญ ก็จะอยู่ในเทวโลกไม่ได้ กิตติศัพท์นี่ก็จะเลื่องลือกันไป เพราะกระแสทานแห่งบุญที่เราได้ตั้งใจ ทำด้วยดีอย่างนี้นะจ๊ะ เป็นการเดินธุดงค์ใน มหารัตนวิหารคตนี้เนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย เราจะเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดี สำหรับ ผู้ที่จะมาในภายหลัง ผู้ที่ยังไม่เลื่อมใสศรัทธา ใน พระรัตนตรัยก็จะเลื่อมใส ที่เลื่อมใสอยู่แล้วก็จะเลื่อมใสยิ่งขึ้น พระศาสนาก็จะตั้งมั่นขึ้นได้อีก เป็นการเดินธุดงค์ในมหารัตนวิหารคต เวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์นี้เนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญ ที่ โลกพระโลกเณรต้องให้ความสำคัญตรงนี้ และกับมหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน ท่านก็จะได้อาราธนาพระนิพพาน ลงมาซ้อน ในแต่ละองค์นะลูกพระลูกเณร ให้เป็นเนื้อนาบุญยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้เป็นแหล่งแห่งบุญยิ่งยิ่งขึ้นไป โลกญาติโยมสาธุชนก็จะได้บุญกันเยอะๆ ต่างคนก็ต่างได้ เมื่อภาพนี้ แพร่ขยายไปสู่ทั่วโลก จะทำให้เกิดแรงบันดาลใจ ที่จะมาศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศาสนาก็จะขยายไป ทุกภูมิภาคทั่วโลก เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจะต้องตั้งใจ ทำให้ดีกว่าดีที่สุด ให้เป็นทางมาแห่งบุญของเราให้ได้ เราจะไม่ทำไปอย่างนั้นเอง แต่จะทำอย่างถูกหลักวิชา นี่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ช่วงที่กำลังกลั่นจิตกลั่นใจ กลั่นธาตุกลั่นธรรมกลั่นหินกลั่นจำคิดรู้อะไรต่างๆให้สะอาดให้บริสุทธิ์ โดยใจที่หยุดนิ่งนี้เนี่ย โลกพระโลกนี้โลกโยมก็ต้อง ตั้งใจ ฝึกใจให้มันหยุดมันนิ่งให้ได้ อย่างถูกหลักวิชา เป็นขั้นตอนต่อไปเนี่ย ของการสร้างบุญในวันนี้จะได้สมบูรณ์ เมื่อเรากลับไปบ้านก็จะได้นำบุญไปฝากทุกคนที่บ้าน นำเรื่องราวดีๆไปเล่าสู่กันฟัง ให้ใครที่เขาฟังเขาจะได้มีความปลื้มปิติยินดีไปกับตัวของเราด้วย อีกทั้งเราก็จะได้อุทิศ บุญกุศล ส่วนบุญกุศลในวันนี้เนี่ย ไปยังหมู่ญาติบรรพบุรุษบุพการีญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชน ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ย จะไปอยู่ในภพภูมิใดก็ตาม ก็จะได้มีส่วนแห่งบุญตรงนี้ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ กำลังคอยบุญเราอยู่ แม้จะละจากโลกนี้ไปแล้วก็ตาม วันนี้จึงต้องเป็นวันที่ เราจะต้องสั่งสมบุญกันให้เยอะๆ จะขาดการเชื่อมต่อของสายบุญ ในทุกๆบุญที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเรื่อยมากระทั่งถึงบัดนี้เนี่ย บุญของเราต่อเนื่อง กระแสทานของบุญของเราก็ต่อเนื่อง จะเห็นว่าวันเวลาเนี่ยมันผ่านไปเร็วเหลือเกิน ปีนี้เกือบครึ่งปีแล้ว ผ่านเข้าสู่เดือนที่5แล้ว ก็ได้ให้ลูกทุกคนให้ปลื้มอกปลื้มใจให้ดีใจเถอะ ว่าเราเกิดมาสร้างบารมีจริงๆ ฉะนั้นวันนี้ทำใจให้ใสๆให้บริสุทธิ์ ให้ใจเราละเอียด นิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม นุ่มนวล นิ่งแน่นนานๆให้ใจใสๆกันให้ดีนะลูกนะ